สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นที่ผมไปให้ดูนะครับ เป็นตัว ตัวนี้เป็นตู้ Diy นะครับที่ยังไม่ได้ประกอบนะนะเป็นแต่ว่าคือคือเห็นมันสวยนะครับ ก็เลยแบบถ่ายมาแบ่งปันให้เพื่อนดูนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ เป็น ตู้สีขาวนะครับหุ้มหนังสีขาวนะครับ แล้วก็อันนี้ยังไม่ยังไม่เสร็จนะ แล้วก็แผ่นเพจสีเงิน คือแบบ ผมว่ามันเข้ากันมากเลยนะครับ คือมันสวยนะก็เลยถ่ายมาไว้ให้ดูแบ่งกันดูนะครับ สวยจริงๆนะครับ ถ้าเป็นแนวทางนะครับ ถ้าจะเลือกถ้าทำตู้สีขาวเนี่ยแผ่นสีเงินเนี่ยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ซึ่งแบบ ได้ความสวยแบบมันเข้ากันนะฮะ แต่ตัวนี้เป็นตู้ที่ยังไม่ได้ประกอบนะนะครับ เป็นตู้ Diy นะครับนี่ครับเป็นงาน Diy นะครับ ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการชุดประกอบอะไรอย่างนี้นะครับเออสั่งได้นะครับ ตัวนี้เป็น นี่เป็นพอร์ตลมนะครับ นะครับ แล้วก็ ด้านในนะครับ อันนี้คือลูกค้าสั่งให้ใส่ดอกไปให้ด้วยนะครับ สั่งให้ใส่ดอกไปให้เรียบร้อยนะครับ เดินสายไฟไปไฟไปให้ด้วยนะครับนะครับ แล้วก็เออเดี๋ยวลูกค้าไปหาบอร์ดเองนะครับ นะครับ แล้วก็มีเดินสายไฟไปแล้วนะครับ นี่คือคือนี่คือพร้อมเลยครับ ถึงบ้านก็คือลั่นได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีสายไฟให้มีแจ็คให้มีปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ นี่เสียบแบตเตอรี่นะครับ ครบเลย ตัวนี้นะครับ เป็นชุดอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่สำหรับเพื่อนที่แบบ ต้องการประกอบตู้แต่ว่าไม่ไม่สะดวกเรื่องบัตรกงบัตรกีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เป็นทางเลือกนะครับเนาะนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ สีขาวลูกค้าเลือกเป็นแผ่นสีเงินนะครับ ผมก็จัดชุดให้ซึ่ง ซึ่งแบบมันสวยนะครับ สวยจัดเลยนะครับ ตู้สีขาวเนี่ย กับแผ่นสีเงินเนี่ยครับ เข้ากันนะครับ ก็เลยถ่ายมาแบ่งกันดูนะครับนะครับนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ